คือตอนนี้ผมกำลังจนปัญญามากเลยกับการที่กำลังจะคุยกับคุณธนาธรยังไง คือมันโคตรยากเลย
อืม ค่ะ
คือสวจะเป็นการเลือกจาก ยี่สิบ กลุ่มอาชีพเลือกกันเอง ถูกไหมฮะ
ครับ
ได้รับการออกแบบมาจากรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันซึ่งร่างโดยคุณมีชัยฤชุพันธ์
ครับ
ประธานกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ แล้วปรากฏว่า ยี่สิบ กลุ่มเนี่ยแปลว่าจะมี ยี่สิบ กลุ่มอาชีพ แล้วแต่ละอาชีพก็แปลว่า สิบ คนถูกไหม แต่ละอาชีพจะต้องไปเลือกกันในระดับอำเภอ ระดับจังหวัดและระดับประเทศ แต่ความซับซ้อนมากกว่านั้นก็คือว่าในแต่ละระดับมันยังเลือกกันเองแล้วเลือกข้ามด้วย แล้วขึ้นมาแต่ละระดับก็เลือกกันเองแล้วเลือกข้ามด้วย ก่อนจะมาถึงระดับประเทศ แล้วคนสมัครกำหนดเงื่อนไขเรื่องอายุ ก็แปลว่าสมัครเข้าไปเป็นผู้ที่จะเลือกกันเองเป็นสวอายุต้องเท่าไหร่นะ
สี่สิบปีครับ
สี่สิบปีขึ้นไป แล้วปรากฏว่าค่าสมัครเท่าไหร่
สองพันห้าร้อย บาท
อันนี้ถามคุณธนาธรก่อนเลย หาเหตุผลได้หรือยังว่าทำไมต้องคิดค่าสมัคร สองพันห้าร้อย
<laughs> อันนี้ก็ต้องบอกว่าเราก็แปลกใจนะครับกับวัตถุประสงค์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่กำหนดให้คนที่จะไปเลือกสวได้
อืม อืม
ค่ะ
ต้องเป็นคนที่ไปสมัครสวเองและแต่ละคนก็ต้องจ่ายค่าสมัคร
ครับ อืม
สองพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
อืม
หมายความว่าอะไรหมายความว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่ไม่มีสิทธิ์
อืม
ไม่มีสิทธิ์เลือกสวผมถามคุณสรยุทธอย่างนี้ครับสมมติผมเอาคนไทยเนี่ยหกสิบกว่าล้านคนเนี่ยมาเรียงกัน
อืม
อืม
คนจนที่สุดอยู่ด้านนี้คนรวยที่สุดอยู่ด้านนี้
อ่า
ต่อกันต่อแถวกัน
ครับ
หกสิบหกล้านคน
อืม
คนยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยสามสิบสามล้านพอดีเนี่ยคนตรงกลางเลยยืนอยู่กลางแถวเลยคิดว่ารายได้เท่าไหร่ต่อเดือน
คนตรงกลางเหรอ คนรวยสุดมันก็รวยเยอะเลยนะ แต่มันน้อย
อ่า อ่า
คนจนมันก็ก้อนใหญ่เลย
เราเอาหกสิบกว่าล้านคนเนี่ย
เอารายได้ต่ออะไร
ต่อเดือนต่อเดือนเนี่ยถ้าเราเอาคนหกสิบกว่าล้านคนในประเทศไทยมายืนต่อแถวกันจนที่สุดอยู่นี่รวยที่สุดอยู่นี่ต่อแถวกันนะฮะคนที่ยืนกลางแถวเลยเท่าไหร่ต่อเดือน
หมื่นห้าไหม
ไม่ถึง
ฮะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงหมื่น
เจ็ดพัน
อา
คิดมาจากไหน
โอ้อันนี้ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ
หมายถึงรายได้ตรงกลางของคนไทยเนี่ย
นะครับ ใช่
เจ็ดพัน
คนที่ยืนกลางแถวใช่คำถามคืออย่างนี้ดังนั้นเนี่ยการตั้งค่าสมัครที่ สองพันห้าร้อย
ค่ะ
กีดกันคนจำนวนมากออกไปเลย
เอาตีว่า โอ้โห
นี่กีดกัน
คนเจ็ดพันเขาไม่มีทางที่จะเสียเงิน สองพันห้าร้อยมาสมัคร
ถูกต้อง ถูกต้องดังนั้นการกำหนดค่าสมัคร สองพันห้าร้อย มันกีดกันคนจำนวนมากออกไปเลย
อืม
นะครับ อันนี้มีปัญหาแน่ต่อระบบการทำงานของประชาธิปไตยถ้าใครจำได้เราจำเลือกตั้งสวที่เกิดจากรัฐธรรมนูญปี
อืม
สี่สิบ ได้ไหมครับ
ครับ
ที่วันนั้นโอ้โหคนมีชื่อเสียงคนเด่นคนดังในแวดวงต่างๆใช่ไหมครับจำได้ไหมครับ
รัฐธรรมนูญสี่สิบนี่คือเลือกตั้งโดยตรงนะฮะ คือเหมือนเลือกสสเลยแต่ประชาชนเลือกห้ามหาเสียง
ใช่ไหมครับ ใช่แล้ววันนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงต่างๆไปลงสมัครสวกันจำได้ไหมฮะแล้วประชาชนก็ได้เลือกสวโดยตรง
ห้ามสังกัดพรรค อืม ใช่ครับ อืม
นะครับ รอบนี้ไม่มีครับ ด้วยกฎกติกาการเลือกตั้งแบบนี้ คนที่ดีคนที่เด่นคนที่ดังดีเด่นดังในแวดวงต่างๆเนี่ย ไม่ได้ว่าลงสมัครไปแล้วจะมีคน มาลงให้นะครับ คนที่จะได้เป็นสวในแวดวงต่างๆในวิชาชีพต่างๆมันขึ้นอยู่กับว่า
อืม
มีเพื่อนมากแค่ไหน
อืม
ลากตั้งกันเข้าไป
อืม
เพราะมันต้องใช้เงิน สองพันห้าร้อย บาท แล้วมันต้องเลือกไขว้กันหลายอาชีพ ทำให้คนที่มีคุณภาพจริงๆมีโอกาสอย่างสูง
อืม อืม
ที่จะไม่ได้เข้าไปดำรงตำแหน่งสวแต่ใครที่ระดมคนเข้าไปมากที่สุดจะได้เป็นสว
แปลว่าคุณคิดว่าจะมีการระดมคน
แน่นอน มีแน่นอนครับ
อืม
โอ้ไปดูรายกลุ่มต่างๆสิครับวันนี้ระดมกันหมดแล้ว
อืม
ครูเกษียณอายุข้าราชการเกษียณอายุเนี่ยระดมเริ่มระดมกันแล้ว
อืม
นะครับยกตัวอย่าง ดังนั้นเราจะเห็นว่า ไอ้ระบบการเลือกตั้งแบบนี้
อืม
มันไม่ได้สอดคล้องกับการเอ่อเอาคนสอดคล้องกับเจตจำนงของประชาชน
อืม
คนที่มีคุณภาพคนที่ประชาชนที่อยากอยากให้ไปดำรงตำแหน่งสว
อืม
ไม่มีโอกาสเข้าไป
ครับ
ถ้าไม่ได้มีการ รวมกลุ่มชักชวน
อืม
เข้าไปเป็นหมู่คณะ
อืม คือ รัฐธรรมนูญสี่สิบคือใช้จังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง
ถูกต้องครับ
เลือกตั้งโดยตรงเลย
ถูกต้องครับ
ประชาชนทุกคนอายุสิบแปดปีขึ้นไปมีสิทธิ์ไปเข้าคูหา
ไปกา
แล้วอย่างกรุงเทพคนอันดับหนึ่งเนี่ยหลายแสนเลย
ใช่
อันดับมันแล้วแต่จำนวนรู้สึกอันดับท้ายเนี่ยหลักหมื่น ก็แล้วแต่คนจะเลือกอันนี้คือเลือกตั้งโดยตรงแต่รอบนี้ จะว่าเลือกตั้งโดยอ้อมก็อ้อมเยอะมากเลย
อืมจริงๆมันห่างไกลจากคำว่าเลือกตั้งมากเลยนะ ในความหมายเนี่ยคือ
ฮะ เออ
คือเลือกตั้งเนี่ยคือคนไปใช้สิทธิ์ใช่ไหมฮะ
อืม
คืออันนี้มันหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมต้องจ่าย สองพันห้าร้อย และหนำซ้ำไปกว่านั้น เดี๋ยวผมอธิบายให้
ไอ้สองพันห้านี่ก่อน ก็เท่ากับว่า มันก็คนคนจำนวนมากจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาสมัครเลย
ถูกต้อง
ด้วยค่าสมัคร
ถูกต้อง
คนกีดกันคนจำนวนมากไม่ให้สิทธิ์เป็นผู้สมัครแล้ว
ถูกต้อง
ที่จะมีโอกาสเป็นสวสมมติเขาอยากเป็นจริงๆรายได้เขาไม่ถึงอ่ะ
ใช่ แน่นอนคุณกีดกันคนจำนวนมากออก
อ่า อันนี้ข้อที่หนึ่งแล้ว
ให้ลงสมัคร
อืม
แล้วก็กีดกันคนจำนวนมากให้ไปมีส่วนร่วมด้วย
อืม
แค่ไปลงสมัครเพื่อจะไปสมัครคนที่ สมมุติคุณสรยุทธ
คือกำลังบอกว่าเข้าไปสมัครเพื่อจะเข้าไปลงคะแนน
เข้าไปลงคะแนนก็กีดกันคนออกไปอีกเพราะสองพันห้าร้อย
อืม
นี่มันแพงมาก
อืม
ผมว่า คนที่พร้อมจ่าย สองพันห้าร้อย เพื่อไป ทำให้ไปไปเลือก คนที่ตัวเองเห็นว่าเหมาะสม
อืม
น้อยมาก
ครับ
นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยคืออธิบายให้เข้าใจคือมันมีปัญหาเยอะมากจริงๆอย่างที่เมื่อกี้เราพูดกัน
อืม
คือเลือกสวรอบนี้นะครับ
อืม
มีสามระดับ
ครับ
ระดับอำเภอ
อืม
ใครที่ผ่านเข้ารอบระดับอำเภอจะไปแข่งขันกันต่อในรอบระดับจังหวัด
ใช่
และใครที่เข้ารอบระดับจังหวัดไปแข่งขันกันต่อในรอบระดับประเทศ
อืม
มีสามระดับ
ครับ
แต่ละระดับต้องผ่านการเลือกตั้งสองครั้ง
ในแต่ละระดับใช่
ครั้งที่หนึ่ง นะครับครั้งที่หนึ่งคือแต่ละวิชาชีพ
อืม
เลือกกันเองนะครับ
อืม
รอบที่สองในระดับ อำเภอก็จะเป็นการเลือกไขว้อาชีพ
อืม
ระดับจังหวัดก็เหมือนกัน เลือกกันในอาชีพตัวเองก่อนใครเข้ารอบนี้ก็จะไป เลือกไขว้อาชีพ
อืม
ไอตอนไขว้อาชีพที่มีปัญหามาก เพราะมันจะเอาอาชีพต่างๆไขว้กัน
อืม
อย่างเช่นสมมติคุณไบรท์นะครับไปลงในกล่องอาชีพ
อืม
นักสื่อสารมวลชน
อืม
นะครับ แล้วกล่องนี้สมมติเข้ารอบอาชีพไปได้ไปเลือกไขว้
อืม
ไปไขว้กับครู ไปไขว้กับชาวนา
อืม
คุณไบรท์รู้จักชาวนาไหมครับว่าคนไหนมีคุณสมบัติที่ดี
นี่ต้องพูดถึงในอำเภอนั้นนะ
เขาไม่ให้หาเสียง
ค่ะ
นะครับดังนั้นเรารู้อย่างเดียวก็คือจะมีกระดาษแผ่นเดียว มีรูปผู้สมัคร
ค่ะ
อืม
มีโปรไฟล์ผู้สมัครเราจะเลือกกันแค่กระดาษแผ่นเดียวเลย
อืม
เขาจะไม่ให้ คุยกันไม่ให้หาเสียง
อืม
นะครับดังนั้นเราจะไปเอาคะแนนของเราไปโหวตให้สวสวผู้สมัครสวจากสายวิชาชีพอื่น
อืม
โดยที่เราแทบจะไม่รู้จักกันเลย ไม่มีโอกาสหาเสียงไม่มีโอกาสพูดคุยก็จะเห็นแค่
อืม
ไอ้ไอ้คุณสมบัติที่อยู่บนกระดาษเท่านั้นเองนะครับดังนั้นมันมีปัญหาเยอะแยะไปหมดกับกระบวนการเลือกตั้งสวรอบนี้นะครับ
อืม อืมอืมใครคิดมานะ
ก็ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็คงเป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนาะนะครับก็คือเอ่อที่คุณสรยุทธบอกเมื่อสักครู่ก็คือคณะกรรมการร่างที่มีคุณมีชัย
อืม
นะครับเป็นหัวหน้าทีม
อืม คือมันอาจจะทำให้วิธีการเลือก มองมุมหนึ่งอาจจะทำให้มัน ไม่รู้จะไปจัดตั้งบล็อกอะไรกันยังไงมองมุมนั้นได้ไหม
ต้องบอกว่า จริงๆเนี่ยมันทำให้กระบวนการจัดตั้งยาก แต่ท้ายที่สุดก็คือ
ถ้าตั้งใจจะจัดตั้งก็ได้
ถ้าคุณเกณฑ์คนเข้าไปเยอะพอ ถ้าคุณเกณฑ์คนหาสมัครพรรคพวกเข้าไปลงในอำเภอนั้นๆในหลากหลายสาขาอาชีพนั้นๆมากพอ
อืม อืม
ก็จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นที่ลงในนามอิสระที่ลงในนามส่วนตัว
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้คุณธนาธรบอกคณะก้าวหน้าเลยตัดสินใจจะออกมา รณรงค์
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่ะ